สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะครับ วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเรื่องรถเล็กๆที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับพอดีว่ามี คนทักมาถามผมนะว่าพี่ รถผมอ่ะไฟแอร์แบ็กมันโชว์อันเนี้ยอันเนี้ยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับรถเขาเป็นรถ Toyota Revo นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะไปอธิบายให้ฟังเพราะว่าอันเนี้ยผมรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะแต่ผมยังไม่รู้วิธีการทำงานมันลึกๆนะว่าวิธีการไขวิธีอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบนรถนะครับพอดีมีรถเพื่อนอาผมนะครับแกขึ้นมาจอดอยู่ผมก็เลยขอเล่นดูคันที่ผมไปลอง push start นั่นแหละที่ผมถ่ายคลิปเที่ยวที่แล้วเนี่ยเนี่ยแกก็เอาแกรถมาแล้วผมเลยพี่ ขออนุญาตนะครับไปถ่ายบนรถหน่อยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับรถเขา รถพี่เขานะครับกุญแจเขาเป็นแบบนี้นะเป็น push start นะ ผมบอกก่อนว่าวิธีการใช้งานเราจะต้องใช้กุญแจไขนะครับ push start เนี่ยเราเอากุญแจออกอย่างนี้ ดึงได้ข้างหลังเลย เกี่ยวเกี่ยวข้างหลัง แล้วดึงขึ้นมาเนี่ยเราจะมีกุญแจเนี่ยเดี๋ยวเราต้องใช้กุญแจนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูบนรถนะว่าที่เขาถามผมมาคืออันไหนนะไปไปดูกันครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันครับเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่เจ้าของรถเขาถามว่า กุญแจข้างในเนี่ยมันมีเอาไว้ทำอะไรนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับคืออย่างนี้ รถที่เป็น push start นะครับบอกก่อนนะ รถที่เป็น push start เราจะเข้ารถได้ก็คือรีโมทโหเสียงดังแป๊บนึง รถที่เป็น push start นะครับเราจะเข้ารถได้เพราะว่าเราจะเข้ารถได้เนี่ยคือรีโมทมันต้องมีถ่านนะถ้ารีโมทไม่มีถ่านมันจะสตาร์ทรถมันจะเข้าไปในรถไม่ได้นะครับแต่ถ้าถ่านหมดมันมีวิธีสตาร์ทอยู่ นี่ ถามว่าแล้วถ้าไอ้กุญแจเนี่ยมีไว้ไอ้กุญแจเนี่ยมีไว้ทำอะไรเนี่ยผมถอดเดี๋ยวผมจะถอดมานะ ล็อกรถก่อน รถล็อกละ นี่กุญแจเขามีไว้ใช้อย่างนี้ นี่นะครับกุญแจนะครับเขามีไว้อย่างนี้นะเสียบเข้าไป นี่แล้วก็ไขปลดล็อกได้นะครับไขปลดล็อกได้นะในยามที่รีโมทเราไม่มีถ่านนะครับแล้วเราก็เปิดประตูรถได้นะเห็นไหม ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วถ่านหมดทำยังไงนะครับมันจะมีวิธีนะคือให้เอากุญแจเนี่ยพยายามแนบไว้กับแนบไว้กับตัว ปุ่ม push start นะครับแล้วก็สตาร์ทรถนะทำได้อยู่ โอเคแต่ว่าอันนี้เราก็จะละไว้แล้วกันเนาะเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีเซลล์เวลาเวลาขายรถเซลล์เขาน่าจะแจ้งนะ แต่ว่าดูกับผมก็ได้อะโอเค ทีนี้มาเดี๋ยวเรามา เรื่องที่เราจะคุยกันนะครับที่ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะก็คือเรื่องนี้ อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะ เห็นไหมไฟมันขึ้นมาสองดวงเห็นไหม ดวงซ้ายกับดวงขวาเห็นไหม off กับ on นี่แล้วพอสตาร์ทปุ๊บมันจะขึ้นมา on เราดูง่ายๆเลยนะครับ ป้ายเนี้ยก็คือ ถ้าวาง car seat อะ car seat ก็คือไอ้เบาะ เบาะอันเนี้ยเบาะสำหรับเด็กอะที่เราวางไว้ตรงเนี้ย เราวางไว้ตรงคนนั่งอะ ถ้าวาง car seat ไม่ได้นะครับห้ามวาง car seat นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าแอร์แบ็กระเบิดมันจะระเบิดใส่เด็กเห็นไหมเนี่ยเราดูจากเราดูจากเราดูจากโลโก้ได้เลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ทีนี้ เขาก็จะมีระบบปิดเปิดนะครับให้ให้กับ car seat นะ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาเปิดเขาบอกว่าเขาเปิดไว้อยู่ เขาเปิดไอตัว airbag อยู่ก็คือถ้าเราถ้าชนปุ๊บ airbag ก็จะระเบิดออกมา มันจะมีที่ไขอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีเนี้ยก่อนที่เราจะทำนะครับก็คือ ก่อนที่เราจะไปทำไอเราจะไปไขไอเนี่ยนะให้เราดับเครื่องรถก่อนนะครับเนี่ยครับก่อนที่เราจะไปไขนะผมแนะนำว่าให้ดับเครื่องรถก่อนอย่าอย่าอย่าสตาร์ทอย่าสตาร์ทเครื่องไว้นะเดี๋ยวผมจะดับเครื่องก่อน นี่ โอเคครับดับเครื่องแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า ไอตัวที่เราจะไขอยู่ตรงไหนนะ ผมไปอ่านคู่มือมาแล้ว เขาไม่ได้บอกนะว่าเราจะต้องดับเครื่องหรือจะต้องเปิดเครื่องสตาร์ทเครื่องเพื่อที่จะไขนะแต่ผมแนะนำว่าให้ดับเครื่องดีกว่านะแล้วเราค่อย มาบิดกุญแจนะมาเขาอยู่ตรงนี้ นี่ เขาอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม มีหนึ่งมีมีหนึ่งมีสองเห็นไหมครับแล้วก็ตัวหนังสือเขาก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยมี on มี off ตอนนี้เขาอยู่ที่ on แล้วก็เป็นเครื่องหมายแบบนี้ก็แปลว่า airbag ทำงานนะครับพอพออยู่ที่สอง off ก็คือ airbag ไม่ทำงานนะวิธีการวิธีการไขนะครับก็คือเรากุญแจเนี่ยออกมา นี่นะ เรากุญแจออกมานะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไป นะแล้วเราก็ไข ถ้ามา ถ้าไขมาข้างนี้แล้วอ่ะ แอร์แบ็กจะไม่ทำงานนะครับแอร์แบ็กเฉพาะลูกนี้นะจะไม่ทำงาน เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถดูครับว่าเป็นยังไงนะ อ่าดับแล้ว นี่ขึ้นมาสองแล้ว off ก็คือ airbag ไม่ทำงานเห็นไหม airbag ไม่ทำงานจะได้วาง car seat ได้นะโอเคนะครับเป็นอันเข้าใจกันนะว่าระบบเขาเป็นแบบนี้นะก็ประมาณนี้นะครับมาเล่าให้ฟังนะแล้วใครมีปัญหาอะไรนะทักมาถามได้นะครับเดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้นะครับเท่าที่รู้นะ เพราะว่าอันเนี้ยผมตอนแรกผมก็ไม่รู้วิธีการทำงานหรืออะไรไงนะผมก็ไปเปิดคู่มืออ่านเอาแล้วก็มาทำคลิปบอกเพื่อนๆนะครับเผื่อใครมีข้อสงสัยนะตอนแรกผมก็เห็นแล้วผมเข้าใจแหละว่ามันคือการแอร์แบ็กระเบิดแต่ผมไม่ได้อ่านลึกๆว่าเขาทำงานอะไรยังไงนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าคลิปผมมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ